สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นมาฝากเออเขาบอกว่า
ข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ โอ้โห น่าสนใจจัง
คนที่แบบว่า แต่งตัวเดี๋ยวนี้มันก็ต้องคนผอมอะนึกออกไหมคือคนอ้วนก็มีแฟชั่นนะแต่หมายความว่าคนผอมเนี่ยเขาจะเลือกเสื้อผ้าได้มากกว่าเออแฟชั่นเนี่ยมักจะแบบมีนางแบบสวยๆผอมๆเพรียวมาถ่ายรูปถ่าย้ถ่ายแบบให้เราดูเนาะ
อ่า ค่ะ อืม โอ ถูกต้อง
แต่มินรู้ไหม
ยังไง
มันมีแฟชั่นหลายอย่างมากเลยนะ
ค่ะ
ที่ยิ่งทำยิ่งอ้วน
เฮ้ย
เอ
ไม่ใช่แล้วพี่มดไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อจริงๆจริงๆเขาบอกว่ามีหลายปัจจัยมากเลยนะคะที่จะทำให้น้ำหนักเนี่ยพุ่งพรวดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> จริงๆเขาบอกว่ามีสามแฟชั่นนี้มาดูเลยค่ะแฟชั่นแรก
ค่ะ โอเค อย่างแรกเลยสเปรย์ฉีดผิวแทนค่ะ
มีคนในโลกนี้อยากผิวแทนเหรอ
เออ <laughs> ไม่ส่วนใหญ่เรื่องนี้เนี่ยจะแบบตรงกับพวกแบบชาวฝรั่งอะไรอย่างนี้เนาะแบบ
มาเอาผิวฉันปะ
ฉันอยากผิวแทนเออแบบพี่มดอย่างเงี้ยเขาอยากผิวแบบพี่มดไง
แทนที่สีเนื้อได้สีดำอย่างเงี้ยเหรอฮะมันไม่ถูกต้องนะสเปรย์ผิวแทนเออค่ะ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น คือสเปรย์ผิดฉีดผิวสีแทนนะคะจะช่วยแบบปรับให้เราดูเท่ดูเฉี่ยวเพรียวบางอย่างพี่โมจริงๆใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใช้แบบพวกสเปรย์ฉีดผิวแทนเทียมหรือว่ารู้จักกันในชื่อว่า
จริงจริงจริง
fake tan นะคะตัวนี้มันจะแย่มากเพราะมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าพาทาเลตคือสารนี้เป็นสารที่อันตรายที่พบอยู่ในพลาสติกอ่อนทั่วไปคือมันเป็นสารอันตรายแล้วมาผสมให้เราฉีดอ่ะพี่มด
อืม อ๋อ มันเป็นของไม่ดีมันเป็นของที่แบบไม่ได้รับคุณภาพนะสิเออ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนักนักวิจัยเนี่ยเขาได้บอกว่าสารตัวนี้เนี่ยทำให้เราน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้จริงอะ ฉีดแล้วฉีดแล้วขึ้นใช่เพราะว่าสารตัวนี้เข้าไปเสริมชั้นไขมันบริเวณหน้าท้อง
คือแค่ฉีด สมน้ำหน้า <laughs> มีสมหน้าเขาทำไม
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะคือเวลาเราทาแบบฝรั่งทาทั้งตัวใช่ไหมแบบฉีดอะฉันอยากฉันอยากดำทุกส่วนใช่ไหม
เวลาไปทะเลนะ
น่ะ
หมั่นไส้มากเลย
ยังไง
เราไม่หลบแดดแบบมีผ้ากี่ชั้นมีหมวกกี่อันเราแบบ
ฉันกลัวดำอ่ะเออ
กางร่มคือฉันแทบจะสร้างปูนซีเมนต์ขึ้นมาครอบตัวฉันนึกออกไหม
ใช่ <laughs> ค่ะ
นางฝรั่งก็แบบแก้ผ้าฉีดสเปรย์ผิวแท
ฉันอยากดำฉันอยากดำ
น สมหน้าโดนไขมันโดนไขมันเกาะเลย
ได้ไง โดน คือมันจะมีไขมันเพิ่มขึ้นบริเวณหน้าท้องเราจะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไปก่อกวนการทำงานของฮอร์โมนทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง
หรอ
ระวังเลยนะ ห้ามใช้ดีกว่าเนาะ
ไม่ไม่แต่แบบว่าในในในเมืองไทยอาจจะน้อยเพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะผิวแทนไปมากกว่านี้แล้วนี่เราก็แทนมากแล้วนึกออกมา
อ่าถูกต้องค่ะ <laughs> จริงเพราะแดดอันร้อนแรงของวันนี้อืม
เอออันนี้ก็เป็นความรู้ไว้นะคะต่อมาค่ะแฟชั่นอันที่สองที่คุณผู้ชมคิดว่าเฮ้ยอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
เลกกิ้งคุณผู้ชม
ดูหน้าหนู
เอ้ยเขาใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง คืออย่างนี้เขาบอกว่าเลกกิ้งเนี่ยนะคะเป็น item ที่แบบสาวๆเนี่ยเรียกว่าเปิดตู้มาหมดเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยมี
จริง
ฉันมีประมาณแบบ ยี่สิบ กว่าตัวมีทุกลายเอาจริงอยากจะมีลายไหนมีกากเพชรมีแบบโอ้ยสิ่งหลายสิ่ง
เหมือนกันเหมือนกัน ลายเสืออะไรอย่างเงี้ยเออ
มีหลายสิ่งมากนะคะแต่เขาบอกว่าการสวมเลกกิ้งทุกวันจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะกล้ามเนื้อขี้เกียจ
เฮ้ย ขี้เกียจยังไงอะ
จริงซึ่งจะส่งผลให้กล้ามเนื้อที่ก้น สะโพกและหน้าท้องหย่อนยานได้
น่ะ น่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ
เขาบอกงี้เขาบอกว่าคนที่ใส่เลกกิ้งแล้วสวยอะมันต้องเป็นคนที่แบบว่าไม่มีไขมันเลยอะคือเป็นคนที่แบบว่าเพรียวถูกป่ะ
ค่ะ อุ๊ย ผอมมากๆใช่ไหมพี่มด
ใช่ทุกคนแบบใส่เลกกิ้งแล้วโชว์แต่กลายเป็นว่ายิ่งใส่ยิ่งทำให้อ้วนเพราะเกิดภาวะกล้ามเนื้อขี้เกียจด้วยคำอธิบายที่ว่าเลกกิ้งถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับสรีระต้นขาสะโพกก้นและหน้าท้องคือหมายความว่ามันแนบเนื้อมันแนบเนื้อแล้วมันยืดได้
ค่ะ เอ้า ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกและสบายเกินไป เออพอพอร่างกายที่แบบว่าสะดวกและสบายเกินไปปั๊บไอ้สรีระส่วนที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันไม่ต้องออกแรงต้านไง
เออ
แล้วก็ไม่ต้องขยับขยายอะไรมากไม่มีความ
เข้าใจแล้ว ค่ะ
fit and firm กินอะไรก็กินเข้าไปได้ไม่ต้องออกแรงต้านกับเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก้นสะโพกหน้าท้องหย่อนยานแน่นอน
เดี๋ยวนะเราชอบใส่เลกกิ้งเนี่ยเพราะว่ามันแบบคล่องตัวใช่ไหมพี่มดเอ
แล้วมันสบายแล้วรู้สึกว่ากินอะไรก็ได้มันก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่โป๊ใช่ป่ะแล้วก็แบบ
อ ฉันทำอะไรก็ได้ฉันจะใส่รองเท้าอะไรก็ได้วิ่งไปไหนก็ได้ ใช่
ยืดไปได้เรื่อยๆอ้วนจ้าเพราะว่าเกิดภาวะกล้ามเนื้อขี้เกียจ
แต่ทำให้ฉันอ้วนอ่ะ อย่างนี้ต้องโละไปทิ้งแล้วป่ะพี่มด
ฉันว่าไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อหรอกฉันเนี่ยแหละที่ขี้เกียจ
ขี้เกียจ คิดอะไรไม่ออกใส่เลกกิ้งก่อนไงด้วยนะเออ
จริงแล้วมันก็เข้าได้กับทุกอย่างอ่ะต้องระวังให้ดีคุณผู้ชมค่ะ
เออ อืมค่ะ อันต่อไปอันนี้อีกอันหนึ่งพี่มดเป็น item สุดฮิตยอดฮิตรองเท้าส้นสูง
อ่ะมันก็ต้องใส่สิเกิดมาเตี้ยขนาดเนี้ยตัวสูงกว่าไม้เมตรนิดเดียวเองจะให้ไม่ใส่ได้ไงว่าส้นสูง
ไม้เมตรเลยเหรอพี่มด
เออเข้าใจป้ะ
รองเท้าส้นสูงเนี่ยนะคะแปลกมากเลยทำให้เราอ้วนได้อะก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะคิดว่าเฮ้ยใส่แล้วฉันสวยเหมือนนางแบบ
ใส่ปุ๊บจะทำให้เราสูงขึ้นเพรียวขายาว
เออเหมือนนางแบบวิกตอเรียซีเครตอะไรอย่างงี้เป็นนางฟ้าฉันแบบขึ้นไปสู่แต่จริงๆแล้วนะคะการใส่ส้นสูงบ่อยๆทำให้เราเดินท่าทางผิดไปจากเดิม
เออแบบขึ้นไปสูงมากงี้ เออก็จริงนะ
<laughs> คือเหมือนเนี่ยเท้าเรามันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเราใส่ส้นสูงอาจจะแบบโอ้มันเขย่งตลอดเวลาถูกต้องทำให้เดินผิดแล้วก็เราทำให้กระดูกเชิงกรานของผู้หญิงยื่นไปข้างหน้า
มันเหมือนเขย่งตลอดเวลาเออ อ่า
เออแต่ก็จริงนะพี่โมถ้าเราสังเกตคนใส่ส้นสูงไปเรื่อยๆอาจจะแบบเฮ้ยมีเหมือนพุงยื่นป่ะเหมือนพุงยื่นไหมอะ
ไม่แล้วไง แล้วไง กระดูกเชิงกรานยื่นไปข้างหน้าแล้วไงต่อ
แล้วก็ พอกระดูกเชิงกรานยื่นไปข้างหน้านะคะหน้าท้องก็จะบิดไปด้านหน้าแล้วก็ส่งผลให้เนื้อและไขมันเนี่ยไหลรวมไปอยู่ที่เดียวกัน
จนในที่สุดแล้ว
เกิดเป็นห่วงยางหน้าท้องค่ะ
มันก็จะเกิด เฮ้ยตลกอ่ะจริงเหรอ
เฮ้ยตลกมันแปลกเนาะ
ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่ามีแต่คนสอนเรามาตลอดชีวิตตั้งแต่เราเกิดเป็นเด็กสาวจนโตมาเป็นสาวสะพรั่งจนตอนนี้เป็นสาวแก่ละนึกออกปะก็มีแต่คนบอกเราว่าการใส่รองเท้าส้นสูงทำให้เราดูผอมลง
ค่ะ ดูดีด้วย
ใช่เพราะว่าจะทำให้ขาเราอะดูยาวขึ้น
อืม
จะทำให้ตัวเราอะผอมลง ซึ่งผิดใช่ปะ
ทำให้อ้วนว่ะ
คือจริงๆแล้วว่ากระดูกเชิงกรานจะยื่นไปข้างหน้าเอางี้ก่อนผู้หญิงอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ไม่รู้ว่ากระดูกเชิงกรานอยู่ไหน
อ่ะ
แล้วยื่นไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บไขมันรวมกันไปรวมที่หน้าท้องกลายเป็นห่วงยาง
เป็นห่วงยาง
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่
แย่จังเลย
ไม่ได้เกิดจากการกินนะทั้งหมดเกิดจากการใส่ส้นสูงเงี้ยหรอแล้วผู้หญิงชอบใส่ส้นสูงกับเลกกิ้งไปกันใหญ่
ค่ะ อุ๊ย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยชอบใส่เลกกิ้งกับส้นสูง
อ่ะ ส้นสูง
โอ๊ยตายแล้ว
ต่อไปนี้ก็ห้ามใส่เหรอพี่มดไม่ใช่แล้วอะไม่ได้เออน้อยลงดีกว่าเนาะอืม
เอางี้ให้น้อยลง ให้น้อยลงดีกว่านะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพแต่แต่พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การควบคุมอาหารและการออกกำลังกายดูแลสุขภาพโดยรวมนะ
ด้วยเนาะควบคู่กันไปโอเค
ไม่ใช่ว่าจะมาลดเลกกิ้งกับลดรองเท้าส้นสูงอย่างเดียว
เฮ้ยหรือเรารับความจริงไม่ได้
ไม่ใช่คือเราต้องควบคุมอาหารด้วยนะอ้าวเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนอกจากตามแฟชั่นแล้วเนี่ยยังต้องดูผลเสียหรือว่าประโยชน์ของเขาด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อชีวิตของเราเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรารับความจริงไม่ได้ค่ะ โอเค อืม ค่ะ